นี่เหรอ อีกแบบหนึ่งเราเราเราใส่กระถางใหญ่ๆไว้ก่อน
ใส่กระถางไว้ดีไหม
ได้ไหม ใส่กระถางใหญ่ๆไว้ก่อน
ว่าต้นใหญ่
ค่อยค่อยค่อยหาที่ได้ไหม
มาก
จ้าจ้าค่อยหาหาที่เอากระถางใหญ่ๆเลย
เออให้ให้ให้มันแบบให้มันติดก่อนเนี่ย
ให้มันอยู่ในกระถาง
นี่ดูมันมันเหมือนจะ
อันนี้เขา
เราให้มันติดก่อนดีไหม
ดีดีดีหลวงพี่ดี
เขาเพิ่งเอาออกมานะเป็นสิบกิโลเลย
ใส่กระถางไว้ดีกว่าให้มันราก
ไปสั่งมาจากไหนนี่
ไอ้สตุกการ์ดหลวงพี่
เฮ้ยมันเป็นไผ่ฤดูหนาวใช่เหรอ
ใช่
มันไม่ตาย
แต่บ้านเขาบอกว่าเขา
อืมไม่ตาย
เขาได้ซับนอกินอยู่นะ
เหรอ
อ่าเหมือนกอไผ่มันไม่ตายเพราะหน้าหน้าร้อนมันก็แตกออกมาเห็นอยู่
ไม่ตาย ก็อยู่ที่วีนไงหลวงพี่อยู่ที่
มันพันธุ์อะไร
เชิญบุญน่ะ
เหรอ
เขาบอกเนี่ยมันมันไอไอเผาข้าวหลามก็ได้
เหรอ งั้น
หวานหวาน
งั้นเราเอากระถางใหญ่ๆใส่ไว้ก่อน
กินเราใหม่เอาใส่กระถางไงดีกว่า เออ
แล้วให้มันติดก่อนแล้วค่อยหาที่ลงได้ไหม
ได้จ้ะค่ะ
อย่างนั้นจะดีกว่า
เออเออ
กระถางได้แล้วกระถางใหญ่ก็เท่ากับต้องถังดำเรานะ
เออ ได้เดี๋ยวหามาให้
นี่นี่ถังนั่นน้องปีถังเขียวยังไง
ไม่มีมีแล้วคิดไว้ในใจแล้ว
นี่ของเพื่อนมีแล้วละไหมดีนะ
เออ
คุณอ่ะคุณอ่ะ
เออรากมันออกเยอะเลย
มันเริ่มเลย
เออ
แสดงเขาเอามาเป็นลำแล้วเขามาชำเอาเองนี่นี่
แล้วใครให้มา
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อสามสิบยูโรหลวงพี่เนี่ยเขา
สามสิบยูโร
เหรอ
ไปค่าขุดดอกเขาจะให้ฟรีแหละแต่ค่าขุดเขา
อ๋อค่าขุดสามสิบ
โอ้เขาไปขุดมาจากบ้านเขาเลยนะนี่
บ้านของเขาสวนเขา
แล้วค่าส่งล่ะ
ค่าส่งนั่นแหละหลวงพี่
โอ้โหต้นใหญ่มากเลย
มันหนักที่ดินเออ
อืม
โอ้ยเอาไปยังสั้นแล้วก้นไหม
เออเออเออ
เนี่ยเห็นไหม
มันที่ตายเลย
โอ้โหค่าส่งด้วยเนาะ
ให้มันอยู่ในชื้นๆก่อนน้องเดี๋ยวหากระถางมา
เออ
ใช่เนี่ย
โอเคมาละเดี๋ยวค่อยไปปลูกตรงนั้นตรงตรงตรงแตงกวาเนาะ
พี่มาแล้วก็ใส่กระถางไม่ดีเหรอคะ
เนี่ย
ฮะ
ใส่กระถางใหญ่หน่อยเอาไปตั้งไว้ข้างๆมาแตงกวา
ของพี่ชุ่ม เขา
มันจะได้ลดพร้อมกันแล้วถ้าปลูก
แล้วแล้วอะไรมันจะใส่กระถางอยู่บ้านเป็นงา
หนักมาก
อืม
ถ้าทองดินเหรอ
นี่หนัก
เขาบอกไม่ตายเขาก็ซื้อมาอย่างนี้แหละหลวงพี่ไม่ตาย
ไม่ ไม่ตายไม่ตายแต่ว่าแต่ว่าเราเราใส่กระถางดูก่อนเนาะ
เจ้าค่ะหลวงพี่
เออ
อะไรไม่รู้ว่ามะระจีนหรือว่ามะระเอกขี้นกเนี่ยแต่ว่ามันเหมือนมะระจีน
ไม่รู้ เออเออ
มะระจีนน่ะหรือไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไปปลูกตรงตรงนั้นก็ได้ให้มันขึ้นด้วยกันจะได้รดน้ำทีเดียวเลยไง
ใช่ใช่
ก็ของโยม
แต่ว่าอัน
เอ
ฮะ
ค่ะก็ได้กัน
ได้ปลูกมาก
ถ้าปลูกที่อื่นมันก็รดน้ำลำบากต้องปลูก
ใช่เพราะมันภูเขาขึ้นไปเนาะ
ที่เดียวกัน ใช่
แปดชั่วโมง
นั่น
นี่
ห
รถแขกแปดชั่วโมงมา
นูกับเจ็ดคนเมื่อวานเนี่ยเมื่อย
ป๊าดมวยแอร์แรกกลับมา
นี่ โอ้ มันใหญ่มากเลยเนาะ ไม่เคยเห็นไผ่ฤดูหนาวใหญ่ขนาดนี้ ไผ่ประเทศหนาวใหญ่ขนาดนี้
ใช่
เคยเอามานะเอามาจากเมืองไทยอ่ะ
แล้วมันไปไหนคะพี่
มันมันไม่ค่อยรอดไง
อ
อันืนี้รอดอันนี้รอดเขา
ม
เออเพราะว่ามันมันเป็นไผ่ฤดูร้อน
ปลูกให้รอดไหมชิตกะ
อ๋ออ๋อมันมีไผ่ฤดูร้อน
อันนี้ขึ้นสวนเขาจะ
ไม่ไผ่ไผ่เมืองร้อนบ้านเราไง
ทีนี้ปลูกไหม
อุ้ยอยู่เอเอเอ อุสตไลน่ะที่โยมไปที่เชิญบุญน่ะหลวงพี่
เออ
สูงสี่เมตรนู่นน่ะ สูงเหมือนไผ่บ้านเราเลย
เอามาใส่จังน้อยเหรอเอาเอาลงเลยถมหักมันจะได้ออกนอ
อืม
จะได้เอานอมาให้มันเก่ง
อืม เออเออเออ
แกก็บอกนอนอหวานนั่นนี่ไม่
ใช่
เหรอ
ต้องโขกไม่ต้องต้มเลยบอกหวานเลย
เหรอจริงเหรอ
จริงหลวงพี่
เออเป็นหน่อไม้หวานเลยโอ้โห
ไอ้นอนแรกก็เอาไว้ให้มันเป็นแนวก่อนอย่าเพิ่งจะเพิ่งแข็งอย่าเพิ่งแข็งให้มันหลอดก่อน
เออเออเออ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยหาหาที่ลงแบบเหมาะๆเราจะได้
ไปพี่เบียร์ถุงมือ
เราจะได้ทำสวนไผ่
เพื่อนหนูเนี่ยเด้อ
ไว้แกงกัน
ไปไหนนะ
พอพอยังพอยัง
เก็บนะ
อืม
ดูดินมาดินเป็นดินดินเหนียวมากเลย
เออดินเหนียวมันชอบดินเหนียวมั้ง
เห็นไหม
ดูท่าทาง
เหมือนกับไอ้ดินตรงหลังสวนเราเลย
อืมอืม ที่จริงกะว่าจะปลูกตรงนั้นแหละคิดในใจไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตรงนั้นอ่ะตรงที่มันเป็นช่องว่างตรงนั้นอ่ะนะ
ใช่
ช่องว่างตรงตรงสุดกำแพงอ่ะ
เอ้ยไม่
ว่าจะปลูกตรงนั้นแหละตั้งใจไว้ แต่ว่า
เพราะว่าที่เราถึงต้นไอ้นั่นไม่ใช่เหรอถึงต้นแอปเปิลน่ะพี่เขาบอกอะ
อืม
พี่บุญสวงบอกถึงต้นแอปเปิลตรงที่เขาเอารถมาจอดมันก็ที่เรา
เนาะไม่รู้เหมือนกันเออเออ
เขาบอกงั้นน่ะ
เออเออ
ลามไปก็ไม่เป็นไรหรอก
เออเออเออ
อืม นะอืม พี่เขาบอกเขาซื้อมาต้นเดียวแล้วคราวนี้มันไม่ตายนี่
เหรอ
ของเขากอกอเท่านี้เลยหลวงพี่
คนไทยเหรอ
สามเมตรสี่เมตรแล้วนะกอเบอร์เริ่มเลย
คนไทยหรือว่าอะไร
คนไทยนะคะ
เหรอโอ้โห ซื้อมาจากที่ที่ประเทศนี้
สตุกะสตุกะ
อ๋อ
แต่ว่าพี่เข้ามาจากไหนไม่รู้โยมก็ไม่ได้ถาม
เออเออเออ
เพราะอะไรรู้ไหมนี่แหละ
อืม
ผมไม่ลึกๆเดียนไม่ตาย
เขาตายพูดเขาขึ้น
เออ
ถ้ามันแตกหน่อออกกอยใหญ่เยอะๆนะเราก็เอาลงดินเนาะ
เออเออ เออทำสวนไผ่กันเลย
ทำ
ไปเห็น
ทีนี้เอาลงดินก็แบบไม่ต้องเอากระถางออก
ใช่เราก็ทำให้มันเป็นแนวยาวไปเลย
ไปเห็นที่ไหนนะ หลวงพี่โยมไปเห็นที่เออเชิญบุญที่อุสตไลน่ะ
เออ
ที่ปราสาทเขาน่ะเอาป๊าดต้นไผ่
หลายแล้วมาไหม
โอ้ยขึ้นก็จังบ้านเขาเลยป่าบักยั้งหนึ่ง
อืม ป้าจังเลย
อยู่มหาลัยเขาน่ะ อยู่มหาลัยหน้า
อืม
เพราะว่าอยู่ในดินหน้าหนาวมันไม่ตายเนาะ
มหาลัยเขาเลย ยังไปถ่ายยืนถ่ายรูปน้ำเลย
อืมอืมอืม
มาต้นไผ่อ่อนซ้อน
เดี๋ยวเราจะเอาดินมาลงนี้ด้วยปุ๋ยคันนี้เนี่ยปลูก
อืมอืม
ก่อนเนาะ
ไทยกัน
เออให้มันโตก่อน
อันนี้เราจะเอาดินนี้นี่
เออ
อืม อืม
ก่อนนะมันเป็นไอ้ใบน้ำหนามเนี่ยเยอะเต็มสวนเนาะเราก็พากันมาถาง ใช่ไหมถางไปทั้งวันถางทั้งนานแล้วก็ไม่มีตัวอะไรไต่พอวันนั้นอะไรวะ รู้สึกว่าถอดกางเกงออกจะซัก
อืม
แล้วมันยังมากัด
เอา สำเร็จสำเร็จ ตรงนี้แหละมันจะได้ลดน้ำแล้วมันให้มันติดก่อน แต่ว่าไม่ตายหรอกแบบนี้
ไม่ตายหรอกพี่หนูบอกเราไม่ตาย
อืม อืม
โอ้หัก
โอ้โห ดีๆเอามาปลูกที่วัดดี เพราะว่าจะได้มีหลากหลาย
อืม
บางทีคนอยากกินหน่อไม้ก็จะได้กิน
โอ้ยโยมเห็นซับก่อนมุ้งแตกมาก
อืม นั่นไว้นั่นนั่นแหละเลยที่จัดการ อืม
แดดเนี่ยโยมกลัวไม่ตาย
อืม อืม เพิ่งเคยเห็นไผ่ประเทศเมืองหนาวที่มันโตขนาดนี้
เหมือนบ้านเราเลยบอกไปเห็นครั้งแรกโยมตกใจไม่เคยเห็นเนาะ
อืม อืมอืมอืม
นี่หน้าหนาว ไปถึงไม่โยออก มันไปเรื่อยๆมันจะล่ามไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะงามเป็น
อืม อืมอืมอันนี้มันดีหน่อยมันปลูกแล้วมันอยู่อยู่ได้ตลอดไงมันไม่ตาย ใช่ อันอื่นมันตาย กินนอ สาม
พี่ไหมน้ำไหมมันเกิดยัง
<laughs> เออ
ว้า
สามหน่อเลย
ว อุ้ยเร็วหลวงพี่
<laughs> เออเร็วเร็วเอ๊ะเราปลูกตอนไหนถึงอาทิตย์ยังสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
เออสองอาทิตย์นี่
สองสองหรือสามอาทิตย์แล้ว
นี่ผลงานผลงาน พิสมัยของพิสมัย เพราะว่าไม้ไผ่ใหญ่ด้วยที่เห็นที่อื่นมีแต่เล็กเล็กเล็กเนาะ อันนี้ใหญ่มาก
เอาตรงนี้เลย
เออเออเออ ลำใหญ่มาก อ่าผลงานได้ดูผลงานละ